ครับตอนนี้อยู่ที่ชั้นลอยของ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับนะ เป็นชั้นบนนะครับ มองลงไปจะเห็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่หกนะครับ แล้วก็ บี ที เอส คือแต่ก่อนนะครับโรงแรมดุสิตจะอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็ทุบออกไปแล้วก็มาสร้างใหม่ อยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่จะเป็น ชั้นลอยครับสวนชั้นลอยครับสวยมากครับ จะเป็นส่วนของห้างของเซ็นทรัลพาร์คครับ นะฮะ วันนี้คนเยอะครับวันอาทิตย์ นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของสวนลุม นะฮะสวนลุม แล้วก็อนุสาวรีย์รัชกาลที่หกฝั่งนั้นจะเป็นสีลมครับ นะฮะ บนพาร์คนี่ก็จะมีร้านอาหารนะครับ มีสวนมีน้ำตกนะฮะ สวยใช้ได้เลยครับ เป็นห้างที่ ทำมาแล้วนี่คนมาเดินเยอะเลยครับ นะครับ นี่จะเป็นโรงแรมนะครับ เดี๋ยวมาครั้งหน้าอยากจะมาพักที่นี่สักคืนนึงครับ ทางโรงแรมดุสิตนะฮะเราก็จะได้เห็นวิววิวนี้เลยครับ สวยเลยครับ